กลับมาในพื้นที่จังหวัดสงขลานะครับสำนักประชาสัมพันธ์เขต หก ร่วมกับภาคีเครือข่าย ฝึกซ้อมแผนการจัดตั้งศูนย์ข้อมูลข่าวสารร่วม JIC เตรียมพร้อมรับมือสาธารณภัยและความมั่นคงในพื้นที่ครับ ที่โรงแรม บี พี Grand Tower อำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลา สำนักประชาสัมพันธ์เขต หก จัดกิจกรรมฝึกซ้อมแผนการจัดตั้งศูนย์ข้อมูลข่าวสารร่วม JIC ร่วมกับหน่วยงานภายนอกตามโครงการประชาสัมพันธ์ป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ครับ เพื่อสร้างความรู้ความเข้าใจและสามารถนำแผนการจัดตั้งศูนย์ข้อมูลข่าวสารร่วมหรือ JIC ไปใช้ได้จริงหากเกิดภัยพิบัติในพื้นที่ โดยมีสื่อในสังกัดสำนักประชาสัมพันธ์เขต หก ทั้งทั้งสื่อวิทยุโทรทัศน์สำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดในพื้นที่จังหวัดภาคใต้ตอนล่างและภาคีเครือข่ายนะครับ อาทิอบจ.สงขลามณฑลทหารบกที่ สี่สิบสอง ศูนย์ป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยเขต สิบสอง สงขลา สำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดสงขลากรมนจังหวัดสงขลาตำรวจภูธรหาดใหญ่ สำนักงานกสทช.ภาค สี่ สาธารณสุขอำเภอหาดใหญ่ บริษัท ที โอ ที มูลนิธิมูลนิธิมิตรภาพสามัคคีท่งเสียเซี่ยงตึงหาดใหญ่ และไฮเคเบิลทีวีรวมกว่า ห้าสิบ คนเข้าร่วมครับ
ทั้งนี้ในพื้นที่ เจ็ด จังหวัดภาคใต้ตอนล่างมีลักษณะภูมิประเทศที่แตกต่างกัน เสี่ยงต่อการเกิดสาธารณภัยและภัยพิบัติ เช่นน้ำท่วมฉับพลัน น้ำป่าไหลหลาก ดินโคลนถล่ม วาตภัย รวมถึงภัยความมั่นคง จึงจำเป็นต้องเตรียมความพร้อมในการรับมือสถานการณ์ที่จะเกิดขึ้น ซึ่งการประชาสัมพันธ์สร้างการรับรู้แก่ประชาชน นับเป็นสิ่งสำคัญที่จะช่วยลดความเสี่ยง และลดความเสียหายทั้งต่อชีวิตและทรัพย์สินนายธีรพงษ์เพชรรัตน์ผู้อำนวยการสำนักประชาสัมพันธ์เขตหกกล่าวว่ากิจกรรมดังกล่าวเป็นความร่วมมือกับภาคส่วนต่างๆเพื่อให้เกิดการแลกเปลี่ยนข้อมูลและประสบการณ์ซึ่งจะช่วยให้การทำงานมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นเพราะทุกครั้งที่เกิดภัยพิบัติการสื่อสารมีความสำคัญอย่างยิ่งเพื่อให้ประชาชนได้รับรู้ถึงสถานการณ์ว่ามีความรุนแรงมากน้อยเพียงใดภาครัฐมีการเตรียมการอย่างไรรวมถึงมาตรการในการให้ความช่วยเหลือและการเตรียมความพร้อมของประชาชนในการรับมือกับสถานการณ์ที่อาจจะเกิดขึ้นเหล่านี้เป็นสิ่งสำคัญที่จะช่วยบรรเทาความสูญเสียให้กับประชาชนในพื้นที่
นะครับก็เชื่อมั่นว่าจะทำให้พวกเราอันแรกเลยคือว่าในส่วนของเจ้าหน้าที่ของกรมประชาสัมพันธ์ซึ่งทำงานในพื้นที่ ทั้งวิทยุทั้งทีวีทั้งสำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดได้ หนึ่งก็คือได้แลกเปลี่ยนประสบการณ์ซึ่งกันและกันแล้วก็จะมีเพื่อนๆที่ต่างหน่วย ต่างหน่วยจากปภจากอบจจากอบต ต่างๆกสทชนะครับจะมาทำงานร่วมกันซึ่งเชื่อมั่นจะเกิดการประสานงานให้การทำงานมีความสะดวกมากยิ่งขึ้นนั่นคือประการที่หนึ่งประการที่สองก็จะได้รู้ทักษะเรื่องของกระบวนการหลักการในการทำงานในการป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยเพื่อมาปรับใช้และเป็นข้อมูลในการที่จะสื่อสารกับพี่น้องประชาชนสามารถที่จะให้พี่น้องได้เตรียมตัวได้อย่างถูกต้องสามารถให้กับพี่น้องที่จะมาช่วยเหลือตนเอง หรือการประสานงานหรือการขอรับการช่วยเหลือจากทางภาครัฐจริงๆแล้วภัยทุกครั้งที่เกิดขึ้นนะครับเรื่องการสื่อสารเป็นเรื่องมีความสำคัญนะครับถ้าเรามีการสื่อสารมีการประชาสัมพันธ์ที่ดีประการแรกก็คือว่าทำให้พี่น้องเนี่ยได้รับรู้เรื่องของสถานการณ์ว่าเอาล่ะในปัจจุบันณวันนี้เรามีข้อมูลข่าวสารมีพยากรณ์มีความเสี่ยงที่จะเกิดขึ้นกับพื้นที่กับของของเราอย่างไรนั่นคือเรื่องที่เราต้องสื่อสารประการที่สองที่ต้องสื่อสารนั่นคือว่าสถานการณ์ในปัจจุบันนี้นะครับความเสี่ยงที่ว่าเนี่ยณพื้นที่ณปัจจุบันมีความระดับน้ำหรือมีความรุนแรงที่จะเกิดขึ้นอย่างไร ถัดมาครับภาครัฐเองมีการเตรียมการที่จะรองรับหรือแก้ปัญหาเรื่องนี้อย่างไร และประการสุดท้ายต้องสื่อสารให้พี่น้องประชาชนได้รับทราบว่าตัวพี่น้องประชาชนเองจะต้องทำอย่างไรเช่นเรื่องการติดตามสถานการณ์เรื่องการเตรียมความพร้อมเรื่องการเตรียมอาหารเตรียมเรือเตรียมรถเตรียมอะไรต่างๆนี่คือสี่ส่วนหลักที่ผมคิดว่าพวกเราเองนะครับถ้าเมื่อถึงคราวที่จะต้องมีเหตุมีภัยมีสาธารณภัยเกิดขึ้นเราก็จะได้ทำหน้าที่ในการสื่อสารกับพี่น้องประชาชนวันนี้ถ้าเราสามารถให้พี่น้องได้รับรู้ขั้นตอนกระบวนการต่างๆพี่น้องจะมีการเตรียมตัวแล้วก็เมื่อภัยที่มาถึงตัวจากจากที่ไม่มีที่ที่น้อยก็จะกลายเป็นไม่มีหรือถ้าหนักก็จะเบาบางจากทุเลาลงได้ครับผมครับ